ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีนวัตกรรมใหม่นะคะสำหรับคนที่ลิปชอบหลุดนะคะ กินน้ำเอ่ยลิปติดหลอดเอ่ยกินอะไรลิปก็ติดหมดทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่ามาทางนี้มาถูกทางแล้วค่ะฟ้ามีของเล่นสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่อยากลองเล่นและราคาถูกมากๆเลยนะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเจลล็อกลิปนะคะ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ แต่ว่าเขาผลิตมาจากจีนนะคะ ซึ่งอ่ะเราก็ไม่เป็นไร และราคาก็ถูกมากด้วยนะคะ จริงๆอ่ะพวกเครื่องสำอางจากจีนอ่ะฟ้าบางทีก็กลัวนะว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่า แล้วเราก็มานั่งคิดคำนวณดูว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้นวัตกรรมเครื่องสำอางจากจีนของใช้จากจีนคือเขาพัฒนามากๆแล้วอ่ะก็เลยแบบเราลองใช้เครื่องสำอางจากจีนดูสิว่าเขาจะเป็นอะไรไงเนาะนี่ค่ะทุกคนเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ หัวตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ยางๆหน่อยนะคะซิลิโคนยางๆแล้วตัวนี้ก็คือบิดขึ้นมาก็จะเป็นเจลสีขาวๆเนาะขั้นตอนการทาคือเราก็จะต้องทาลิปสติกที่เราต้องการก่อนนะคะ วันนี้ฟ้าจะใช้ลิปของแบรนด์ บี วาย นะคะในการทาเนาะก็จะทาก่อนเลยค่ะฟ้าจะใช้ บี วาย สีเบอร์ศูนย์สองนะคะทาทั่วๆปากก่อนนะคะ ให้เป็นสีพื้นปากเราก่อนเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะในการถูๆ blend ๆเลยค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ลิปของ บี วาย นะคะ เบอร์สี่ศูนย์หนึ่งเนาะทาเป็นตีนข้างในปาก แล้วเราก็มิ้ม พอเราทาลิปสีที่เราต้องการเสร็จใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้ต่อเนาะ นี่เราก็ทำการหมุนตรงตูดนะคะ ให้เนื้อผลิตภัณฑ์เขาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เป็นสีขุ่นๆขาวๆนะคะ แล้วเราก็ทาไปที่ปากเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน พอเราทาทั้งปากบนปากล่างเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราหาทิชชู่นะคะมา ลองซับดูนะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ แต่ก่อนจะซับนะคะ นี่เลย ติดตรงนี้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเนาะ เขาสามารถเช็ดออกได้นะ แล้วเรามาลองดูสิว่ามันจะ หลุดหรือเปล่านะคะ โอเคทุกคน เนี่ย เฮ้ย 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 โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้ดีอะไรยังไงเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปลิปล็อก ล็อกลิป ลิปล็อก เราจะมาสรุปเจ้าแท่งนี้กันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ ขอพูดในเรื่องของ packaging กันละกันนะคะ packaging ของเขาก็จะเป็นแบบแท่งๆแบบนี้เลย ฝาปิดหนักแน่นแน่นหนาไม่หลุดนะคะ เปิดฝามาก็จะเป็นหัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นหัวยาง ซึ่งข้อดีของเขาคือเวลาลิปเลอะตรงตรงนี้นะคะ เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ ซึ่งเมื่อกี้นี้คือฟ้าก็ทำลิปเลอะไปนะคะ แล้วฟ้าก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งก็ดูสะอาดเหมือนใหม่ปกติสามารถใช้ได้ปกติเลยนะคะ รู้สึกโอเคมากๆเลยเนาะ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะเป็นสีขาวขุ่นเนาะ เวลาเราทาทับลิปไปนะคะ ลิปก็จะดูแบบ matte ขึ้นเนาะ แต่ความพิเศษของเขาคือแบบมันสามารถล็อกลิปได้จริงเว้ย อ่ะทุกคนดูดิ คือมันไม่มีหลุดเลยเว้ย ซึ่ง Amazing กับตัวฟ้ามากๆเลยอะเออ แล้วฟ้าคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็น item เสริมสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่า ไม่ชอบทาลิปบ่อยๆ เออ ขี้เกียจทาลิปบ่อยก็แนะนำเลยนะเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วฟังราคาของเขาก็จะเป็นอะไรแบบว่า เฮ้ย ถูกมากเลยอะซื้อไปได้ไงเนี่ยเฮ้ยแล้วมันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าฟ้าบอกเลยว่าเครื่องสำอางของแบรนด์จากจีนอ่ะเขามีการพัฒนาและราคาของเขาอยู่ที่ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อที่ Shopee นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะ วันนี้ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ